สวัสดีครับกลับมาอัปเดตกันอีกครั้งนะครับกับมาตรการเยียวยาเกษตรกรนะครับ 15,000 บาทนะครับจ่ายเดือนละ 5,000 บาทเป็นเวลา 3 เดือนนะครับตั้งแต่พฤษภาคมถึงกรกฎานะครับ 63 ซึ่งก่อนนั้นผมก็เคยนำเสนอไปบ้างแล้วนะไม่ว่าจะเป็นจะตรวจสอบสถานะความเป็นเกษตรกรยังไงหรือว่าจะอัปเดตสถานะเกษตรกรยังไงส่วนคลิปนี้จะเป็นการอัปเดตเพิ่มเติมนะครับว่าเกษตรกรต้องเตรียมพร้อมรับเงินเยียวยาต้องมีขั้นตอนอะไรยังไงนะครับอันนี้ผมติดตามข่าวมาจากประชาสัมพันธ์กรมส่งเสริมการเกษตรโดยตรงเลยนะครับซึ่งก่อนอื่นนะครับอย่างแรกนะครับสำหรับเกษตรกรที่ต้องทำก็คือ ไปตรวจสอบสถานะความเป็นเกษตรกรของคุณก่อนว่าสถานะยังเป็นการปรับปรุงปีล่าสุด 2562 หรือ 2563 อยู่หรือเปล่าถ้าไปตรวจสอบแล้วสถานะเป็นปรับปรุงปีล่าสุดปี 2562 หรือ 2563 ก็ไม่จำเป็นต้องไปที่สำนักงานเกษตรอำเภอนะครับ หรือ ก็ไม่ต้องเข้าแอปฟาร์มบุ๊กอะไรให้ยุ่งยากด้วยเพราะว่าไม่ต้องปรับปรุงข้อมูลใดๆแล้วเพราะว่าข้อมูลตอนนี้คือมันอัปเดตล่าสุดอยู่แล้วให้แค่ไปตรวจสอบนะครับบัญชีธนาคารธกส.ว่าบัญชีธกส.ที่ท่านถืออยู่เนี่ยชื่อสกุลของบัญชีธนาคารธกส.นะครับตรงกับหัวหน้าครัวเรือนหรือไม่ ดูว่าหัวหน้าครัวเรือนที่ถือบัญชีธนาคารธกส.เนี่ยชื่อตรงหรือไม่นะครับถ้าไม่ตรงก็ต้องไปเปิดบัญชีที่มันตรงกันนะครับเพราะว่าต้องใช้บัญชีของธนาคารธกส.ส่วนใครที่ไม่มีบัญชีธนาคารธกส.นะครับต้องไปเปิดด้วยนะครับสำหรับคนที่ไปตรวจสอบสถานะความเป็นเกษตรกรของตัวเองแล้ว ถ้าผลการค้นหาแสดงว่า ปรับปรุงล่าสุดปี 2561 หรือน้อยกว่านี้ ให้รีบไปติดต่อที่สำนักงานเกษตรอำเภอที่ขึ้นทะเบียนไว้เท่านั้นนะครับเพื่อจะได้ปรับปรุงข้อมูลให้เป็นปัจจุบันไม่สามารถปรับปรุงผ่านแอป Farmbook ได้เพราะแอปดึงได้แค่กิจกรรมปี 2562 เท่านั้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทุกคนต้องเตรียมก็คือตรวจสอบข้อมูลว่าสถานะเกษตรกรอัปเดตหรือยังเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้วยนะครับก็คือ http:// 2 อันแล้วก็ farmer farmer.doae.go.th นี่แหละครับแล้วก็อีกอย่างที่ต้องตรวจสอบก็คือตรวจสอบว่าบัญชีธกส.ตรงกันหรือไม่นะครับกับหัวหน้าครัวเรือนนั้นนะฮะสำหรับสมุดทะเบียนเกษตรกรนะครับยังไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้แต่ถ้าใครอยากมีติดไม้ติดมือไว้แล้วก็ค่อยไปขอรับที่สำนักงานเกษตรอำเภอที่ขึ้นทะเบียนนะครับหลังจากโควิดหมดก่อนสำหรับท่านที่จะขอเลขทะเบียนเกษตรกรนะครับทางช่อง Inbox ให้รบกวนแจ้งข้อมูลดังนี้นะครับสำหรับใครที่จะขอเลขทะเบียนเกษตรกรทาง Inbox ก็คือเลขบัตรประชาชนชื่อสกุลของหัวหน้าครัวเรือนนะครับแล้วก็แอดมินจะส่งเลขทะเบียนเกษตรกร12หลักไปให้ครับแต่ก็ ช้านะครับเพราะว่าแอดมินมีน้อยไม่ต้องคอมเมนต์เลขบัตรประชาชนมาทางหน้าเพจนะครับให้ส่งไปใน inbox เท่านั้นนะครับ เพราะว่าหน้าเพจนี้มันเป็นอะไรที่ทุกคนก็สามารถเห็นได้นะครับเพราะฉะนั้นข้อมูลส่วนตัวแล้วก็เก็บไว้ดีๆครับผมเอาล่ะนั่นก็เป็นการเช็คเบื้องต้นนะครับสำหรับใครที่มีบัญชีเกษตรกรแล้วก็ทำตามเกณฑ์ถูกต้องก็รอรับเงินได้เลยเอาละครับมาคราวนี้สำหรับคนที่ยังไม่มีบัญชีธนาคารธกส.นะครับแต่มีบัญชีธนาคารอื่นตรงนี้จริงๆถ้าเป็นบัญชีของธกส.เลยก็จะดีกว่านะครับถ้าไปเปิดใหม่ได้ก็ไปเปิดแต่ทางกรมส่งเสริมการเกษตรก็มีทางเลือกให้ก็คือถ้าอยากจะใช้บัญชีอื่นนะครับให้เข้าไปกรอกข้อมูลผ่านเว็บไซต์เยียวยาเกษตรกร .com นะครับ www เยียวยาเกษตรกร .com คล้ายๆ www เราไม่ทิ้งกัน .com นะครับแต่ว่าเว็บนี้ยังไม่ได้เปิดใช้งานนะครับมันจะเริ่มใช้งานวันที่ 7 พฤษภาคม 63 ตอนนี้ยังใช้งานไม่ได้นะครับเว็บนี้เพราะฉะนั้นก็คือถ้าไปเปิดบัญชีธนาคารธกส.ได้ผมว่าก็ไปเปิดให้มันตรงกับชื่อหัวหน้าครัวเรือนดีกว่าแต่ว่าถ้าไม่อยากไปเปิดบัญชีธนาคารอะไรอื่นๆเพิ่มเติมให้วุ่นวายก็รอวันที่ 7 เดี๋ยวค่อยไปอัปเดตข้อมูลบัญชีธนาคารสำหรับคนที่ผ่านการคัดกรองนะครับก็จะมีสิทธิ์รอรับเงินผ่านบัญชีธนาคารธกส.หรือว่าบัญชีธนาคารที่จะให้ไว้ใน www เยียวยาเกษตรกรนั่นแหละเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ Facebook ประชาสัมพันธ์กรมส่งเสริมการเกษตรไว้ให้ด้วยเพื่อจะไปดูข้อมูลเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ Facebook ของ Digital DOAE นะครับซึ่งก็เป็นหน่วยงานของกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับหน่วยงานที่เป็นทางการก็เชื่อว่าข้อมูลน่าจะเชื่อถือได้กว่าเว็บอื่นๆนะครับโอเคครับวันนี้ก็มีอัปเดตเท่านี้ครับผมขอบคุณครับ